สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับสสแจมนะคะ สสสกลนค
สวัสดีค่ะ
ร วันนี้ประชุมอะไรคะ
วันนี้ก็ประชุมสภาปกตินะคะ งานสภาเราก็ยังเดินหน้าเหมือนเดิม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ
ค่ะ มาถึงคนนี้ค่ะพี่อิ่มค่ะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะ
วันนี้ประชุมอะไรบ้างคะพี่อิ่มค่ะ
วันนี้ หลายภารกิจมากๆเลย เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ
น้องๆทุกคนก็พร้อม support นะคะนี
ใช่ค่ะโดยเฉพาะน้องแจมนะคะ
่
support พี่โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย
สองคนนี้เป็นคู่ปรับกันนะคะมาทางสาวรินค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวรินประชุมอะไรคะ
วันนี้มีประชุมกรรมาธิการนะคะ เด็กสตรีประชุมสภา
สสทางโคราชบ้านเอง
สวัสดีครับ
นี่เลย วันนี้ไปดำนาอีกไหมคะท่าน
วันนี้ไม่ได้ไปดำนะครับ วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่ครับที่สภา
อยากจะให้ฝากนิดนึง เพราะช่อง TikTok นี้มีคนกดไลค์เยอะมาก คอมเมนต์เยอะมากเดี๋ยวมาฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่กับสสยิ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
วันนี้อยู่ในช่องพี่ตำแตงด้วย
อุ้ยนะช่องนี้นะคะ คนติดตาม5 ล้านนะคะ คนด่า3 ล้านนะคะ แล้วก็คนกดโกรธอีกประมาณ200,000นะคะ
มีคนชอบต้องมีคนเกลียดไม่เป็นไรค่ะ
ทัศนคติดีสมกับเป็นภรรยารัฐมนตรีนะคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านนะคะน้องฟลุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จาก ฟุกนะคะจากโคราชค่ะ
เขตไหนคะ
โคราชเขต 7นะคะ
ด้านหลังคือใครคะ
เดินไปถามเพื่อนชายค่ะ เพื่อนสนิท
เพื่อนกันนะคะเพื่อไทยเหมือนกัน
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
โอเคเอาเป็นกำลังใจให้คุณยิ้ม คุณฟลุ๊กเนี่ยค่ะ แล้วก็
ใจด้วยนะคะ
สสเพื่อไทยโบสแน่นอนพรุ่งนี้
โหวตแน่นอนติดตามด้วย
ค่ะ